นิทานเรื่อง เด็กโง่กับปลาตัวโต กาลครั้งหนึ่ง มีเด็กชายคนหนึ่งชอบไปนั่งเล่นอยู่ที่ริมแม่น้ำเป็นประจำ เพื่อดูชาวประมงตกปลา วันหนึ่งชาวประมงได้มอบปลาตัวโตตัวหนึ่งให้แก่เด็กชายด้วยความเอ็นดู เขาถอดเสื้อออกเพื่อห่อปลาตัวโตกลับไปบ้านด้วยความดีใจ หวังจะเอาปลาไปอวดพ่อและให้แม่ปรุงเป็นอาหาร ในระหว่างทางกลับบ้าน ปลาที่เด็กชายถืออยู่ก็ดิ้นอยู่ตลอดเวลา ทำให้เขาคิดไปว่า สงสัยเจ้าปลาคงจะหิวน้ำ ถ้าเราไม่ปล่อยให้มันไปกินน้ำ มันอาจจะตายเสียก่อนก็ได้ ถ้าเป็นอย่างนั้นพ่อกับแม่ต้องดุเราแน่ๆ เมื่อคิดได้ดังนั้น เขาจึงเดินเลี้ยวไปที่ริมแม่น้ำ ก่อนจะแก้ห่อเสื้อออก จากนั้นก็ปล่อยปลาลงน้ำไป เจ้าปลาเอ๋ย ลงไปกินน้ำให้อิ่มนะ แล้วรีบกลับขึ้นมาเร็วๆล่ะ เด็กชายพูด แล้วนั่งรออยู่อย่างนั้น จนกระทั่งตกเย็นก็ไม่เห็นปลาตัวโตโผล่ขึ้นมาอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การปล่อยให้โอกาสดีๆ หลุดลอยไป ย่อมยากที่โอกาสนั้นจะย้อนกลับคืนมาได้อีก